มาออกแล้ว
มัน happy ได้กินเบียร์ ขณะนี้
ขณะนี้สาวนาเกลือเป็นตัวนำ
เด่นดังที่สอง
เด่นดังที่สอง ขวัญใจนครชนที่สามที่ป้ายสี่สาวนาเกลือยังคงเป็นตัวนำ
อรวรรณที่สอง
รักอรวรรณที่สอง
เด่นดังที่สาม
เด่นดังที่สามที่ป้ายสาม สาวนาเกลือยังคงเป็นตัวนำ
รัก
รักอรวรรณที่สอง
โอมเพียงที่สาม
โอมเพียงที่สาม ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง สาวนาเกลือยังคงเป็นตัวนำ
ขวัญใจนครชน
ขวัญ
ที่สอง
ขวัญใจนครชนที่สอง ที่ป้ายเก้า สาวนาเกลือเป็นตัวนำ
ขวัญใจนครชนที่สอง
ขวัญใจนครชนที่สอง
เด่นดังที่สาม
เด่นดังที่สาม สาวนาเกลือเป็นตัวนำขวัญใจนครชนที่สอง
สองหนึ่ง
ห้า สี่สาม